I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่เพนกันนะครับทุกคน ใน patch นี้เราจะเห็นเพน jungle เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าเพนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เข้าออกเร็วนะครับ แล้วมี damage ที่รุนแรงนะครับ เก็บ object ก็ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพนมันเป็นเหมือนป่าเกม gank นะครับ ป่า gank ใน patch นี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ พวกป่าต้นเกมเนี่ยมันจะเก็บ object ง่าย มันจะทำให้ fight ชนะง่าย แล้วเกมมันจะ snowball จบง่ายนะครับผมคนก็เลยนิยมหยิบเพนมาค่อนข้างเยอะนะครับใน rank เท่าที่ผมเห็นนะครับผม และนี่ก็จะเป็นเซต item rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นเพน jungle ใน patch ล่าสุดนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพนเนี่ยมันเป็นป่าประเภท gank นะครับผมเป็นป่าเกม gank นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี่ยผมก็จะมาสอนแนวทางการเดินเกมสำหรับป่าเกม gank ด้วยนะครับผมว่ามันต้องเดินยังไงประมาณไหนเนาะแล้วเพนใน patch นี้ผมจะเล่นเป็นพลังแฝงตายเกิดนะครับจะไม่เล่น Curse of Death แล้วนะครับผมถามว่า damage มันหายไปไหมมันก็หายไปนะครับผมแต่มันทดแทนมาด้วย buff มังกรนะครับ ถ้าเราได้ buff มังกรมาเนี่ยเพนก็จะ damage แรงเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนมี Curse of Death นะครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยทำเกมได้อย่างต่อเนื่องเนาะอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับผมว่าเพนเนี่ยมันเป็นป่าต้นเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมมันต้อง snowball ให้ได้นะครับผมผมก็เลยเอาเป็นพลังแฝงตายเกิดมานะครับถ้าเกิดเราบวกกันแล้วเราพลาดแล้วเราตายนะครับผมเราก็กดเกิดมาเพื่อไปเอาทรัพยากรอย่างอื่นให้ทีมนะครับอย่างเช่น ไปเอา object นะครับหรือไม่ก็เกิดมาเติม fight นะครับหรือไม่ก็เกิดมาฟาร์มต่อนะครับผมมันจะไม่เสียเวลารอเกิดนะครับ มันจะเดี่ยว Curse of Death มากๆเลยนะสำหรับเพนที่เอาตายเกิดมาใน patch นี้ แต่ตอนนี้คือเพื่อนเราบวกกันนัวจะจัดเลยนะครับ แล้วเหมือนว่าจะลากมาตรงเลสผมด้วยนะครับผม ผมก็ช่วยเพื่อนก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมแต่ต้องถอยมาทุกคน โอเคลิกเตอร์ถอย ถ้าผมฝืนเอาแดแดงจะเป็นไรปะได้อยู่นะครับผมด้วงมานะโอเค ตอนที่เรากด skill หนึ่งเนี่ยคือเราจะถึกขึ้นนิดนึงด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่ตายนะครับในจังหวะเมื่อกี้นี้เนาะ ตอนนี้คือ timing ผมค่อนข้างรวนนะครับ จริงๆเนี่ยผมฟาร์มไปเพื่อจะไปจบมังกรเล็กนะครับ แต่ว่ามันมีการ fight กันก่อนนะครับ แล้วเพื่อนเนี่ยก็ลากศัตรูเข้ามาในป่าของเรานะครับผม มันเลยทำให้ผมเนี่ยเสียเลือดไปเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีเลือดไปเล่นตอนมังกรเล็ก มังกรเล็กเนี่ยค่อนข้างสำคัญในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่ามันจะให้เงินเยอะมากๆ ถ้าเกิดเราฆ่าได้แล้วเราเอา buff ไปเนี่ยได้เงินเป็นร้อยเลยนะครับผมคุ้มมากๆเลยนะ ช็อตนี้คือผมจริงๆผมจะเคลียร์ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะรอไฮยาเตะนะครับผม ถ้าเกิดผมเคลียร์ไปก่อนเนี่ยคือผมก็จะได้เงินคนเดียวถูกปะแต่ถ้ามัน tag กับไฮยาเตะเนี่ย <laughs> ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมเสียเวลานะ เราไปทำอย่างอื่นก็ดีนะครับผม คือผมก็เลยรีบ warp มาเติมเลือดแล้วก็อ่าทำเลือดให้เต็มแล้วก็ไปไล่ฟาร์มใหม่นะครับผม แล้วเดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าจะเล่นไหนแต่ตอนนี้คือรูปรูปรูปเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปตามที่ผมคิดนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน โอ้โหเราโดนเสียมังกรด้วยนะครับ แล้วผมไม่ได้มังกรเล็กด้วยนะครับ ผมหนักอยู่นะ ตอนนี้คือ เงินผมเนี่ยน่าจะต้องตามฝั่งตรงข้ามเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มซ่อมกันนิดนึงนะครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเกิดเกมมันแบบมัน มันไม่ได้เล่นอ่ะ ก็ยังไม่ต้องเล่นนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับ เล่นป่าป่าใน patch นี้คือไม่จำเป็นต้องโชว์ตัวตลอดก็ได้นะครับ มันจะเล่นแบบหายๆนะครับผมแล้วยิ่งเป็นป่าเกม gank เนี่ยก็คือแบบตัวจะแทบไม่โชว์นะ คือมันเป็นมันเป็นเหมือนตัว gank หนึ่งตัวนะครับผม คือถ้าเขาเห็นเราหายเนี่ยเขาก็ต้องระแวงถูกปะ ก็เล่นประมาณนี้นะครับสำหรับป่าเกม gank นะครับผมไม่ต้องโชว์ตัวเยอะนะครับ รอดักฆ่าอะไรประมาณเนี้ยเน้นการดักฆ่าเป็นส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับเพนใน patch นี้นะครับไม่ต้องไปเน้น tag lane เยอะสักเท่าไหร่นะครับพอมันหลัง ห้า นาทีเนี่ยเราค่อยเริ่ม tag ก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้คือมัน tag ไปมันก็ได้น้อยนะครับ คือเราไปตี creep ตัวเล็กหรือว่าไปเวทป่าเขาเนี่ยมันได้เยอะกว่านะครับผมโอเคเราน่าจะได้ buff คองนี้นะครับผม buff dark นี้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาติด curse ตี dark เบาลงนะครับผม โอเคเราได้เป็นบูทเจาะเกาะเวทนะครับ เราเล่นลิกเตอร์ได้นะเนี่ยทุกคนเพราะว่าเราลงล่างเยอะมากนะ ผมใบ้ไป ผมสับไป เหมือนจะรอดแบบแต่ผมตามดิครับผมจะไปรอเหรอด้วงมานะครับผมออกครับ โอเค ถอยไม่ได้รอเลี้ยวอยู่ตรงนี้เราต้องฆ่ารอเลี้ยวนะครับผมเพื่อรอด สู้ครับ เรียบร้อยรอเลี้ยวตายนะครับผม สวยนะ fight นี้คือทีมเราทำดีอยู่นะครับผมก็ แต่ว่าผมผมต้องกลับบ้านนะครับโอ้โหเขาไล่ไปทุกคนโอ้โหไล่หนักด้วย <laughs> ผมเล่นไม่ได้แล้วนะ ผมเลือด low นะครับ โอเค เราฟาร์ม blue ก่อนนะครับผม จริงๆผมต้องการ buff มังกรมากกว่า buff dark นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมันเป็นตัว gank นะครับ ผมต้องการ buff มังกรอ่ะเพื่อมา gank นะครับผมแล้วก็ฟาร์ม creep ให้มันไวขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับ buff มังกรนะผมไม่ค่อยพอใจกับ buff dark เท่าไหร่แต่ว่ามันได้อะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่ามังกรเนี่ยเราแย่งไม่ได้แล้วไง แล้วเราได้ dark มาก็ถือว่าแลกกันไปนะครับผมแต่ไม่ใช่ buff ที่ผมอยากได้นะครับ ประมาณนี้ วันเดอร์เข้ามานะครับ เราไปเล่นลิกเตอร์ได้แล้วเนี่ย ฟันไปใบไปอีกหนึ่งที ต้องตามนะครับผมเอาให้ตายโอเค โหเจ็บออกโอ้โหออกยาว ไปครับเรียบร้อยโอ้โหด้วงมาไม่น่ารอทุกคนช็อตนี้โอ้โห กดเกิดเลยนะครับผมแล้วกดเกิดเนี่ยแล้วเราก็วิ่งไปฟาร์ม red นะครับเพราะว่า red เรายังอยู่นะครับผมก็ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็พลาดไปนะครับมันคือด้วงเขามาดักเราเนาะยังไงมันก็ต้องตายนะครับผมช็อตเมื่อกี้นี้ ผมจะรีบไปเล่นต่อนะครับเพราะว่าด้วงเนี่ยเลือดน้อยนะครับเราต้องใช้ตายเกิดให้คุ้มนะเราเกิดมาเราต้องได้อะไรนะครับผมได้ทอนอยู่นะครับผม ตึบ ปับ โอ้โหโอเคเอาทอนก็ได้แต่ว่าทอนมันกดแข็งแต่ไม่น่ารอดนะครับทอนโอเคผมได้บูมาด้วยนะเห็นปะ เรากดเกิดมาเนี่ยเราโคตรคุ้มเลยทุกคนคือเรามาได้ทอนเสร็จแล้วเรามาได้บูเสร็จนะครับทำให้ด้วงเนี่ยไม่มี buff ใช้นะครับผมเกม gank ด้วงเนี่ยก็จะช้าลงนะครับผมก็จะไม่ต่อเนื่องมากนะครับถ้าเกิดด้วงไม่มี buff ฟ้านะครับตัวมันต้องใช้ buff ฟ้าเนาะ เรารอเล่นนะครับผม ลมเรามานะครับเราเล่น ฟันไป ลมเราปิดป้อมนะแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่สิเขาปิดป้อมนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้นะ จริงๆคือตามก็ตามได้นะแต่ว่าผมน่าจะตายนะครับผมก็เลยไม่ตามนะเราไม่ต้องเล่นเสี่ยงนะครับเพราะว่าตายเกิดเรายังไม่มีนะครับ cooldown อยู่อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับผมก็อย่าเพิ่งตายนะครับช็อตนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมฟาร์มแล้วก็ทำเกมไปก่อนนะ เราจะได้ ถ้าเกิดเรามาตายตอนนี้คือถ้าเราได้เราตายเกมมันจะเบรกนะครับผม คือเราต้องอยู่ทำเกมตลอดนะครับผม เหมือนข้างบนจะโดนเล่นนะครับเราเดี๋ยวเราน่าจะต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับ โหเพื่อนน่าจะไม่รอด ไม่เป็นไรผมรีบฟาร์ม blue ก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อเพื่อนกันได้อยู่นะครับผม โอเคเราฟาร์มเสร็จแล้วนะเราก็รอเล่นนะครับผม แท็กบนได้นะครับช็อตนี้เพราะว่ามันหลังห้านาทีแล้วเนาะมันก็สามารถแท็กได้ปกตินะครับ ดักฆ่าหน่อยแล้วกันโอ้โหเขาเห็นว่าทุกคนใบ้ไปหนึ่งที กลับมาฟาร์มตัวเล็กก่อนนะครับมันไม่มีอะไรทำเนาะก็กลับมาฟาร์มนะครับผม แล้วเดี๋ยวอาจเราอาจจะต้องเล่น buff dark เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามังกรเราไม่ได้นะฝั่งตรงข้ามเขาเอามังกรไปแล้วนะครับผม ด้วงมาเราเลี้ยวมานะครับอุ้ยต้องออกก่อนนะครับผมช็อตนี้เจ็บอยู่เจ็บอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเอา มังกรเล็กก็ได้นะครับช็อตนี้ คือพยายามเดินแล้วพยายามสร้างความได้เปรียบให้กับทีมนะครับพยายามหาเงินให้ทีมด้วยนะครับผมเอา object อะไรเงี้ยทีมก็จะได้เงินไปด้วยเนาะ ด้วงเหมือนจะเข้าไปเอา blue นะครับผมเราเดินตามนะ ถ้าได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคไม่ได้ เดี๋ยวเราเคลียร์บนแล้วเราอาจจะดักฆ่าคนก็ได้นะครับผม โอเคเราไปเอา dark เลยแล้วกันผมคิดว่าเราเอา dark ก็ดีปะแต่ด้วงเขาหายนะครับผม ก็เสี่ยงอยู่นะครับถ้าเกิดเราตี dark แล้วด้วงมาแย่งเพราะว่าด้วงมันอยู่แถวๆกลางนะครับผมล่าสุดนะ ฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับรอ dark ตัวใหม่ก็ได้เนาะ เกมตอนนี้คือมันยังไม่นำนะครับผมแต่ว่าป้อมเราดีนะ ป้อมเราดีกับฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ถือว่านำอยู่หน่อยๆนะครับ ไม่ได้นำเยอะนะครับผมคิวนำป้อมนำนะครับ ก็โอเคนะครับ จริงๆผมอยากได้ buff นี้นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเกมนี้คือผมก็กดมากับน้องนะครับผมก็ไม่ได้กดมาคนเดียวเนาะ เกมนี้ไม่ได้กดโซโล่นะครับ เฮ้ย เหมือนจะบวกกันตรงกลางว่ะทุกคน แล้วผมไม่อยู่เลยนะ เหมือนว่าเราจะต้องแอบป่านะ เพื่อจะดักฆ่าคนนะครับผม เหมือนเขาจะเห็นผมด้วยนะ รอเลี้ยวนะ ฟันไปสองทีร่วง <laughs> ฟันสองทีตายนะครับผม รอเลี้ยว ไม่ต้องใช้ Curve Dress ก็แรงเหมือนเดิมนะครับเพน เคลียร์บนนะเรา เหมือนว่าเขาจะทิ้งแล้วนะ เพราะว่าฝั่งเขามีคนตายหนึ่งคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย buff มังกรนี้น่าจะเสร็จเรานะครับผม ถ้าได้มังกรนี้มาคือเพน god มากๆเลยนะ คือจะเข้าไปเนี่ยฟันสองทีตายเลยนะครับ <laughs> แทบจะทุกตัวนะ ยกเว้น อ่า ยกเว้น tank ดิครับผม ถ้าเกิดเป็น carry mage assassin คือตายหมดนะครับ โดน buff นี้เข้าไปนะ มันจะแรงมากๆ ดักนะ อ่า เรียบร้อย ปากปากเรียบร้อยครับผม สองดอกร่วง <laughs> สองทีแตกไปเลยนะครับผม shutdown ด้วยด้วยนะ โอ้ยแจ่มเลยทุกคน shutdown ด้วงมา ด้วงกดเกิดมานะครับผม เดี๋ยวเรารีบไปเล่นตรงกลางนะ ถ้าเกิดเราไปปิดตรงกลางได้เนี่ย ด้วงอาจจะตายอีกรอบ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรว่ะทุกคน เพื่อนเราจัดไปแล้วว่ะ แล้วทำไมป้อมมาตีผมเนี่ย ผมเลยอย่างงง ผมเพิ่งมาแล้วเนี่ย <laughs> ขโมยป่าเข้ามาต่อนะครับผม สวยเลย เรา เราเอา dark ได้นะเนี่ยทุกคน เพราะว่าป่าเขาตายนะครับ แต่ว่าเพื่อนต้องช่วยกันตีนะช็อตเนี้ย คือถ้าเกิดตีคนเดียวมันนานนะครับ เพราะว่ามันจะติด curse นะครับผม ติด curse ก็คือติดเหมือนมันมันเหมือนติดสาปนะครับ มันจะทำให้เราสมมุติเราเอามังกรมาเราก็จะตี dark เบาลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หรือถ้าเราเอา dark ไปเนี่ย เราก็จะตีมังกรเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้คือผมเรียกน้องอยู่นะครับผม น้องผมไม่ยอมมานะครับ อีกี้นะ <laughs> เรียบร้อยผมว่าไม่น่าจะได้ ผมต้องไปละ คือจริงๆถ้าอีกี้มายังไงก็ได้นะ buff เนี้ย แต่ว่ามันไม่มานะครับผม <laughs> ขอถามมาหน่อยดิ ทำไมไม่มา ไอ้แจม ไปไหน <laughs> ผมเลยอย่างชอบ คือน้องผมมันไม่ค่อยอ่านแพทนะครับผม <laughs> หรือมันลืมไม่รู้ คิดว่าผมตีได้มั้งก็เลยไม่มานะครับผม แต่ไม่เป็นไร เกมก็ไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับผมก็แค่โดนแย่ง dark ไปเองนะ <laughs> คือโดนผมโดนไอ้ buff dark ไปนี่ก็เจ็บอยู่นะ เพนมันจะฟันไม่เข้านะครับผม เพราะว่า buff dark เนี่ยมันให้เกาะแล้วก็ให้ต้านเวทด้วยนะ แต่ช็อตนี้เข้าไปล้วง โอ้โห ไม่โดนใครเลยทุกคน เหยียบไม่โดนใครเลยแต่ขอฟันหน่อยละกัน โอ้โห มาฟันโดนแต่แทงหมดทุกคนต้องออกนะ <laughs> ฟันไม่ติดล้อเลี้ยวเลยนะครับผม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับสำหรับป่าเกม gank นะครับ ก็จะเล่นพยายามดัก gank ได้ก็ดักนะครับ ถ้าดัก gank ไม่ได้เนี่ย ก็พยายามเอา object หรือทำ wave เหมือนป่าปกติเลยนะครับผม อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนาะ ป่าในแพทนี้คือเล่นอะไรเนี่ยมันต้องคิดเยอะขึ้นนะครับผมมันเลยยากนะครับ สำหรับในตอนนี้นะผมว่าผมดักตรงนี้น่าจะได้ไม่ด้วงก็ทอนนะครับหรือไม่ก็ mage เขานะมันดักตรงนี้มันมันได้นะครับผมถ้าเกิดมีใครเดินมานะแต่ถ้าเป็นแท้งเดินมาเนี่ยก็ไม่เอานะครับผมอ้าวเราเจอเหยื่อเราเจอเหยื่อเราเจอเหยื่อฟันเข้าไปสามทีร่วงนะครับผมต่อไปที่ด้วงได้นะเนี่ยถ้าด้วงมา รอเลี้ยวอยากเจอหลักเจอรอเลี้ยวผมออกว่ะทุกคนไม่ไหวออกก่อนออกก่อน เพราะว่าเขาอยู่กันสามคนนะทุกคนเราเราตายไม่ค่อยคุ้มนะช็อตนี้ ตีเลสไปก่อนนะครับผมระหว่างว่างๆนะเดี๋ยวเราน่าจะต้องไปเอา buff มังกรใหญ่นะครับผม buff นี้ เราน่าจะทำให้เราจบเกมได้นะถ้าเกิดผมเข้าไปฟันได้สองตัวแล้วออกอะไรเงี้ย เข้าไปฆ่าได้ก่อนแล้วก็ ulti ออกนะครับเพนมันเป็นตัวที่ เข้าเร็วออกเร็วนะครับผมถ้าไม่ระวังตัวเนี่ยก็คือแบบมีโอกาสวูบไปได้นะ พวก carry พวก mage พวก assassin อะเดินแบบหลงหลงมาเดินมาโดนเพนฟันสองทีสามทีตายเลยนะครับผม ตีป้อมก่อนนะ โอ้ป้อมมันตีผมว่ะทุกคนคือผมกด skill สองแล้วมันโดนวันเดอร์นะครับ โอเคฟันวันเดอร์ไปอ่าเรียบร้อยอย่างเงี้ย <laughs> เขากดหยุดป้อมแล้วแล้วป้อมยิงเบิ้ลนะครับผมโคตรแรงเลยนะป้อม ยิงแรงจริง เดี๋ยว ผมผมเอาเลสก่อนแล้วกันแต่เหมือนจะไม่ทันนะทุกคนต้องไปบวกนะ ไม่เอาละเลสเอาคนดีกว่าออกก่อนนะครับผมด้วงมานะเดี๋ยวโดนมง เดี๋ยวเรากลับไปใหม่นะครับผม เข้าง่ายออกง่ายนะเนี่ยมาดิฟันฟัน ลิกเตอร์ โอเคตามต่อนะครับผม น่าจะได้หมดนะเพราะว่า ulti ผมมีนะครับเราดักด้วง หนึ่งสองเรียบร้อยครับผม <laughs> น่าจะเป็น quad kill ของผมนะ น่าจะเป็น quad kill นะครับเดี๋ยวรอดูว่าขึ้นหรือเปล่า โอเคเขากดยอมแพ้หรือจบเกมไม่รู้นะครับผมโอเคสำหรับแนวทางการเล่นเพนใน patch ใหม่เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม